สวัสดีค่ะ พบกันใน EP ที่ 31 แล้วนะคะ วันนี้เราไปดูกันว่ารายได้หลักๆของธุรกิจอินดีมนะคะ มาจากที่ใดแล้วก็ได้มายังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
รายได้หลักๆของธุรกิจอินดีมนะคะ ก็มาจากการแนะนำคนเนี่ยแหละค่ะ แนะนำคนเข้ามาเป็นสมาชิกเหมือนกับที่เราเป็นนะคะ ออกไปประชาสัมพันธ์บอกต่อให้กับคนที่เขาสนใจในธุรกิจอินดีมนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกธุรกิจอินดีมเหมือนกับที่เราเป็นนะคะ ถ้าพี่ๆไปแนะนำในไซต์ของ SP นะคะ ซ้าย1คนขวา1คน พี่จะได้รับรายได้อยู่ที่คู่ละ 400 บาทค่ะ แล้วก็ยังได้ค่าแนะนำอีกคนละ 300 บาทนะคะ รวมเป็น 1,000 บาทพอดีค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ 5,200 บาทเลยนะคะ มาดูไซส์ต่อมาเลยนะคะ ถ้าพี่ๆแนะนำเข้ามาในไซส์ LP พี่ๆจะได้รับ คู่ละนะคะ 4,000 บาท ก็คือซ้าย1คนขวา1คน ได้จับคู่กันได้ 4,000 บาทนะคะ แล้วยังได้ค่าแนะนำคนละนะคะ 3,000 บาทต่อ 1 LP เลยค่ะ ก็รวมเป็น 10,000 บาทพอดีนะคะ สามารถสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ 40,000 บาทไปเลยค่ะ แล้วก็ไซส์ที่น่าสนใจอีกก็คือเป็นไซส์ LPF นั่นเองค่ะ พี่ๆจะได้รับ ค่าแนะนำนะคะ คนละ 4,000 บาทต่อ 1 LPF นะคะ แล้วก็ได้ค่าจับคู่อีกคู่ละ 4,000 บาทค่ะ รวมเป็น 12,000 บาทนะคะ สามารถสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ 40,000 บาทเหมือนกันค่ะ แต่ LPF มีข้อพิเศษก็คือ คุณก้องแจกหุ้นให้คนละ 100 หุ้นนะคะ แล้วก็คะแนน point อีก 3,000 point เพื่อไปซื้อหุ้นในอนาคตได้นะคะเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นข้อดีของการสมัครเข้ามาในไซส์ใหญ่ๆนะคะ สมัครเข้ามาในไซส์ใหญ่เราก็ได้สิทธิประโยชน์มากกว่าไซส์เล็กๆใช่ไหมคะ สร้างรายได้ได้สูงกว่า สร้างรายได้ได้เยอะกว่า เนี่ยแหละค่ะ ใครสนใจ อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีม อยากจะมาสร้างรายได้ในธุรกิจอินดีมนะคะ สามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ หรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ